สวัสดีค่ะ ดิฉันรัตนาพร อัศวเมคิน และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่งานประชุมวิชาการ North East Regional HA Forum ครั้งที่ 13 คุณภาพในทุกลมหายใจ Enjoy Quality Every Moment ค่ะ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปพบกับผลงานพัฒนาคุณภาพจากคนคุณภาพทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์อรณิชาจากโรงพยาบาลพุทไธสงค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
รบกวนอาจารย์แนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะเภสัชกรหญิงอรณิชาน้อยนามค่ะจากโรงพยาบาลพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะอาจารย์ได้นำเสนอผลงานเป็น Poster Presentation ในเรื่องการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างสมเหตุสมผลในผู้ป่วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน โรคท้องร่วงเฉียบพลัน และแผลสะอาดในโรงพยาบาลพุทไธสงนะคะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์มีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายในการที่จะทำงานพัฒนาการชิ้นนี้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ เนื่องจากว่ามีปัญหาการดื้อยาแล้วก็การแพ้ยาเยอะในคนไข้ในโรงพยาบาลนะคะ อีกทั้งเรื่องของยาปฏิชีวนะเนี่ยเป็นยาที่สิ้นเปลืองในการค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ก็เลยมีการสำรวจการใช้ยาปฏิชีวนะของบุคลากรในโรงพยาบาลใน 3 กลุ่มโรคที่ใช้บ่อยนะคะ ก็จะเป็นในโรคติดเชื้อทางเดินหายใจโรคท้องร่วงเฉียบพลันแล้วก็แผลสะอาดซึ่ง 3 โรคกลุ่ม3เนี่ยอันเนี้ยจะมีการใช้ antibiotic เยอะแต่ว่าบางตัวเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้ก็สามารถประหยัดยาได้ค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็ป้องกันการเกิดเชื้อดื้อยาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเชื้อดื้อยาที่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะแล้วผลการดำเนินงานนี่มีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะวิธีการดำเนินงานนี่คือเราจะทำการสำรวจไปก่อนในผู้ป่วยนอกนะคะก็คือจะจัดอบรมบุคลากรในโรงพยาบาลปีละ1-2 ครั้งนะคะว่ามีโครงการตัวนี้มีโรคตัวนี้ต้องใช้ antibiotic อย่างไรหรือควรสมควรที่จะใช้ไหมนะคะให้แก่แพทย์บุคลากรรวมไปถึงพนักงานหรือว่าโรงพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ในรพสตนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลการใช้ยาใน3กลุ่มโรคนี้ว่ามีการใช้ยาปฏิชีวนะหรือไม่นะคะแล้วก็เก็บรวบรวมเป็นผลงานนะคะสรุปข้อมูลมาว่าใน3กลุ่มโรคตัวนี้มีการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลไหมค่ะถ้าใช้อย่างสมเหตุสมผลก็คือจะไม่มีการใช้ยาปฏิชีวนะในกลุ่มโรคที่ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ถ้าจะมีการใช้เพราะอะไรหลังจากนั้นก็จะได้ข้อมูลมาแล้วก็มีการประชุมอีกครั้งค่ะเป็น
อืม
feedback กลับไปให้กับบุคลากรในหน่วยงานค่ะ
อืมแล้วเกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะอาจารย์
ค่ะที่เห็นอย่างชัดเจนคืออย่างเป็นกราฟเนี่ยการใช้ antibiotic หรือยาปฏิชีวนะใน3กลุ่มโรคเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะจากปีที่ก่อนที่จะเริ่มดำเนินโครงการเนี่ยเราเสียค่ายาไปประมาณ
อืม
400,000 กว่าบาท
อ๋อ
ค่ะลดไปประมาณเหลือแค่ 300,000 บาทก็คือลดไปจำนวน 100,000 บาทต่อปีงบประมาณ
ทั้งสามรวมทั้งสามกลุ่มโรคใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ 3กลุ่มโรคเลยค่ะแล้วก็หลังจากนี้บุคลากรก็จะได้ตระหนักถึงการใช้ antibiotic นะคะแล้วก็ ทาง คนไข้เนี่ยก็จะได้หลีกเลี่ยงการแพ้ยาแล้วก็ดื้อยาได้น้อยลงด้วยค่ะก็เป็นผลดีกับคนไข้ด้วยแล้วก็เป็นผลดีกับทางโรงพยาบาลด้วยก็ประหยัดช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายใช่
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าได้ผลทั้งสองทางนะคะทั้งด้านการดูแลผู้ป่วยแล้วก็เรื่องของการลด
ใช่ค่ะ
cost นะคะลดรายจ่ายในค่ายาอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นโครงการพัฒนางานที่มีคุณค่ามากๆเลยนะคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์อรณิชามากๆเลยนะคะที่ได้ร่วมแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งผลงานพัฒนางานนะคะผลงานคุณภาพจากคนคุณภาพของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคุณภาพในทุกลมหายใจ Enjoy Quality Every Moment ค่ะ